เอาค่ะ ลาบูบูมาแล้ว <laughs> อยากได้สีอะไร
อยากได้สีชมพู
มาม่าสั่งสีชมพูให้เหรอ ดีใจไหม โอ้ให้มาม่า
哎呀อุ้มอ่ะ
อ๋อมาม่าอุ้มไม่
哎呀
ตัวใหญ่แล้วไหนร้องเพลงลาบูบูก่อนร้องลาบูบูก่อน
ลาบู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 
เราต้องทำท่าด้วย ลาบูลาบู
ลาบูลาบูลาบู
ลาบูลาบู
หมาใส่เสื้อตา
ไปแล้ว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  ถึงแล้ว เราจะไปเอาลาบูบูกัน <gasps> อู้อันนี้เพื่อนเขาไงใช่ไหม
ดอกไม้ดอกเดียวโอ้ยได้สั่ง
ไม่เป็นไรหรอก <laughs> อ๋อเล่นค่ะเดี๋ยวเราจะไปเอาสีชมพูของใครสีชมพูของใคร
ของอ๋อ
ไม่ใช่ของหม่าม้าเหรอ
ไม่ใช่ตัว
งั้นตัวนี้หม่าม้าขอ
ฮะ
โอเค โอ <laughs> เค โอ้กอดกันกอดกันโอ้หม่าม้ายักษ์อ่ะ
ลาบูลา
ลาบู
บู
ลาบูลาบู ลาบู
ลาบูลาบูลา
ลาบู ลาบูลาบู
บูลาบู
ลาบูบู และหลังจากที่ดีใจอยู่สักพัก <laughs> ร้องไห้เฉยยายอตกกระไดมัวแต่เต้นวิ่งขึ้นวิ่งลงไงทุกคนเจ็บตัวเลยน่าสงสารเอาลาบูบูก่อนโอเคไหมแล้วเราก็ต้องนั่งลงลูกนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเดี๋ยวมาม่าใส่ถุงเท้าให้โอเคไหมคะ เราจะไปเอาพี่ลาบูบูสีชมพูเอาไม่ยอมให้งองแงแต่ฮะโอเคไหมโอเคไหม รอบนี้เราก็มาที่อูโคคิวออตต้านะคะไม่ได้ส่งไปที่คูบอะยายออก็ดีใจใหญ่เลย ของใครของใคร อย่าเดี๋ยวหัวโคก
คน
ทุกคนด้วย
ยังไม่ยังไปเก็บยาบูบูกัน
อ๋อจะเป็น influ เหมือนหม่าม้าเหรอคะอ๋อจะเป็น TikToker เหมือนหม่าม้าเหรอ อันนี้ตัวเดิมที่เรามีกันอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เราเอาตั้งไว้ตรงนี้เอาตั้งไว้ตรงนี้ข้างๆเดี๋ยวนะทุกคนที่เราแกะ แล้วคือตอนแกะคือตื่นเต้นมากๆทั้งๆที่ก็รู้นะว่าจะเป็นลาบูบูข้างในเอาเปิดก่อน ว้าว โอ้ยเขามีอะไรมาให้อีกแล้ว
ฉันพี่น้ำ
ไหนขอดูหน่อย ว้าวทุกคนเขาแถมอันนี้มาให้รอบนี้
ไม่เอา
เขาแถมอันนี้มาให้น่ารักจังเลยนี่มาอวดทุกคนออเคยได้แล้วรอบหนึ่งมันเป็นที่แปะตู้เย็น มาแล้ว
อ
ลาบูบูมาแล้วไหนดูดิมาแล้วทุกคน
ลาบูลาบู
ลาบูลาบู ลาบูบู
ลาบูบู
มาแล้ว และแล้วก็ได้เวลาแกะกล่องค่ะทุกคนมาลุ้นกันดูสิว่าข้างในจะเป็นสีชมพูแบบที่พี่ใบสั่งไปไหม ทุกคนโอ๊ยตาเตอร์มาตาเตอร์เข้ากล้อง ขึ้นมาสิไปไหน
จ้าเด้
<laughs> เตอเตอเข้ามาเฉยๆลูก
Sos som man
เห็นไหมเตอเตออยู่เตอเตออยู่ในกล้องได้มาแล้ว เอามาทุกคนมันน่ารักมากเอาซองมันแบบน่ารักมากลูกดู โอเคที่เราเอาฉีกเองเอาฉีกเองลูก ว้าวสีอะไรสีอะไร สีอะไรว้าวชอบไหมเอาชอบไหม ว้าวน้องน่ารักมาก สีชมพูน่ารักมากทุกคน
พยายามศึกษา
รอดูการ์ดอะดู
นี่
สองตัวเลยใช่ไหมเราชอบตัวไหน
ตอนนี้สามแล้วอ่ะ
ตัวนี้ดำแล้วก็เอาเล่นดำมาลูกเฮ้ยทุกคนน้องน่ารักมาก
เราไปแกะอันนี้กันต่อ
โอเค เดี๋ยวเราดูลาบูบูก่อน อ๋อ น้องน่ารักมากดูสิ
อันนี้ไหม
นิ่มมากเลยนิ่มกว่าอุ้ยทุกคนตัวนี้เหมือนจะนิ่มกว่าตัวนี้
อู้
เอ้ยมาขอดูหน่อย
นี่เราจะสีฟูตรงนี้
น่ารักมากคนนั้นน่ารักมากโอ้ยแล้วคุณลุงใบได้ไหม
เราแกะไม่ได้ อ่ะ
น้องน่ารักมากดูสิ
แกะไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวมาแกะให้ดู ไอเอาไปบิดคอน้องเปรี้ยวหมดแล้วเอ๊ะน่ารักมากเลยเจ้าสองตัวเลย เฮ้ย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  เอากอดน้องติ๊เอากอดน้องติ๊ <laughs> หมามาถ่ายคลิปออยู่เลย น่ารักไหม น้องเป็นเพื่อนกันไหม ใช่ไหมเป็นเพื่อนกันใช่ไหมอุ้ยมีจุ๊บด้วยนะดู <laughs> น่ารักตัว ว้าเอาชอบไหมคะ ว้า แล้วดูความยายออนะ เอาน้องไปอุ้มหมอออกเป็นเด็กเบบีเลย <laughs> คือทุกคนน้องตะมูตะมีมากนางน่ารักมากดูฟันนางดิ น่ารักอุ้ยตัวนี้แบบนิ่มมากทุกคนพี่ใบไม่ได้สั่งเสื้อผ้ามาให้น้องอะแต่ว่า นั่นแหละไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวออก็เล่นเปื้อนใหญ่ ดูนะ น่ารัก <laughs> น่ารักจุงบิงน่ารักเหมือนออเลยค่ะหน้าเหมือนกับออเลยเด้ออ๋อค่ะ นั่นไงหน้าเหมือนออเลยใช่ไหม <laughs> แล้วนี่ก็จะเป็นลาบูบูตัวใหม่ของเรานะคะ แล้วในอนาคตถ้ามีน้องงอกมาใหม่เดี๋ยวยังไงพี่ใบมาอัดวิดีโอให้ดูนะ